ปกติใช้ counter brand ใช่ไหมมด
ถูก
เมืองนอกเนี่ยหลอดหนึ่งกันแดดเนี่ย3-4 พัน
เออ
ต้องหมดแน่ๆ แต่ว่าตัวเนี้ยพอมาลองแล้วนะ จริงๆอ่ะช่างแต่งหน้าก็ใช้กันแล้วก็เห็น
เขาใช้กันหมดเลย
ใช้กันหมดใครก็ใช้กันมันทาไปเนี่ยเราชอบตรงไหนวะมันไม่วอกมันไม่ผสมรองพื้นบางอันนะทาไปคอไปทางนะหน้า
หน้าไปเออ
หน้าไปทางใช่
ไปทางตัวไปทางคือหน้าลอยอย่างนี้เลยจ้ะฉันนึกว่าผี
อ่าฮะ
เออ
มาอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วฮาน่าเนี่ยเป็นสิวอุดตันเยอะมาก
ค่ะ
อ่า
ถ้าใช้ครีมรองพื้นนะที่ไม่ดีนะ หรือครีมกันแดดที่ไม่ดีปุ๊บ
เป็นปุ๊บเป็นเลย
อุดตันเต็มหน้าเลย อันเนี้ยมันทำให้ไม่อุดตันด้วยไม่วอกแล้วก็ไม่มีสี พวกที่มีสีเยอะๆนะฮาน่าไม่แนะนำให้ใช้เลย เพราะว่ามันไม่ได้เหมาะกับหน้าทุกคนนะบาง
ครับ
เออ
คนหน้าเราทาไม่ได้
เออ
หน้ามดดำอาจจะทาได้แต่ว่าอาจจะมีการอุดตัน
ใช่ ค่ะ
และเนี่ยช่วยคุมมันด้วยแล้วก็กันเหงื่อ
จริงๆแต่มันกันมันได้ดีมากเลยนะโจลีน่าพลัส
แล้วเวลาทานะมันบางมากเลยเหมือนแบบเรา
อืม
เบา
แต่งหน้าอ่อนๆเพราะว่าฮาน่าไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเยอะสามีไม่
เออเออเออ
ค่ะ
ชอบให้แต่งหน้าเยอะแต่พอเราทาไปปุ๊บอุ้ยหน้าเด้งหน้าดีสามีบอกแต่งหน้าแล้วเหรอทำไมตื่นมาแต่งหน้าเลยบอกไม่ใช่ทาแค่กันแดดคือมันทำให้ผิวเราใสกระจ่างขึ้นเพราะครีมมันเบามากมันเบาบางๆ
อืม อืม
และทำไมรู้ป่ะการแต่งอะไรเยอะๆมันทำให้ดูแก่
ใช่
เออ
พอเราแต่งกันน้อยๆ ทาแบบนิดๆนะทาทับเครื่องสำอางได้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ทาระหว่างวันได้เนี่ยชอบมากเพราะเรากันแดดจริงๆอ่ะอยู่กลางแดดประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยประสิทธิภาพมันลดลงหมดแล้วนะ
อืม
เออเออเออ
มันต้องทาซ้ำทาทับนะคะเนี่ยมันทาได้ง่ายๆ แล้วเราชอบมากเลย
ก็คือเติม makeup เสร็จแล้วก็เติมได้
ใช่สมมติว่าเนี่ยค่ะนาดาเดี๋ยวอ่ะปิดฝาให้แม่หน่อยเนี่ยเราก็สามารถเติมขึ้นไประหว่างวันเนี่ยแล้วนั่นก็ทาได้เลยทาไปเนี่ยเราโดนเจอแดดอย่างเงี้ยแล้วกลับมาเล่นละครกลับมาถ่ายรายการแล้วอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
เราก็รู้สึกว่าเราต้องพึ่งถ้าจะเลือกแค่สิ่งเดียวที่อยู่ในกระเป๋านะฮาน่าเลือกครีมกันแดดโจเลน่าพลัสนี้เพราะว่ามันทำให้โดนน้ำก็ได้โดนเหงื่อก็ได้แล้วมันไม่ทำให้ไม่ไหลไม่เป็นคราบขาวๆเห็นไหมเนี่ยดูสิขนาดแต่งหน้ามีรองพื้นนะแล้วพอทาไปปุ๊บมันซึมเข้าหน้าเลยแล้วไม่ทำ
เออว่ะ เนียนไปกับผิวเลยอ่ะ
ใช่ มันไม่เป็นคราบ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าทำไม มันประสิทธิภาพมันกันแดดเนี่ยถึง 50 เท่า SPF บวกบวกบวก4บวกเลยนะจ๊ะ
อืม
คือมันทำให้เรารู้สึกว่า
SPF 50โอ้โห
50 แล้วก็บวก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 จ้ะบวกไป4บวกเลย เรารู้สึกว่า เฮ้ย พอใช้แล้วเนี่ย เราไม่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันไม่มีปัญหาเรื่องหน้าวอกเงี้ย
อืม
เรา happy แล้วไง